บอยเขมรบอกว่าของไทยบ่ดีพี่น้อง บอกว่าของไทยบ่มีคุณภาพเนาะ นี่ครับผมทุกคน ซูซูกิสแมชเนาะ ที่ฝั่งไทยพี่น้อง เป็นคนประกอบ หรือว่าเป็นคนจำหน่ายพี่น้องครับเนาะ รถเนี่ย ซูซูกิสแมชพี่น้อง ใช้มาแล้ว 15 ปีทุกคน แต่สภาพยังเหมือนเดิม เหมือนเดิมนี่ไม่ใช่ด้านนอกนะครับทุกคนนะ อาจจะมีผุพังพี่น้อง เนี่ย อาจจะมีผุพังเนาะ อาจจะมีผุพังครับทุกคน เดิมคืออะไร เครื่องจักรพี่น้อง นี่มาเบิ่ง มาเบิ่งครับ พี่น้องยังใช้อยู่บ่ครับรุ่นนี้ นี่ ซูซูกิสแมชเนาะ ไม่รู้ว่าเป็นรุ่นปีไหนนะครับ แต่ว่าผมใช้มา 10 กว่าปีทุกคน ตั้งแต่เรียน ม.4 ม.5 เนาะ จนเรียนจบพี่น้อง กลับมาอีกทียังคือเก่าพี่น้อง มาเบิ่งสຽงเด้อทุกคนเด้อ มันแตกต่างจากรถอันนั้นเนาะ รถเวฟจีนจั่งซี้นะ เฮาซื้อมาเนาะ ซื้อเวฟจีนมาบ่เกินได้ 3-4 ปีนี่ สูบแหวนหลวมพี่น้องนะ แล้วก็ควันแตก แล้วก็อันนั้นเลย แบบผุพังไปเลยนะทุกคน ไปซ่อมก็เบิดเงินหลายเนาะ แต่รถคันเนี่ยบ่เคยซ่อมจักรพี่น้อง อันนี้เว้าตามตรงเลย บ่เคยซ่อมจักรเนาะ แต่ว่าเสื้อนี่เฮาอาจจะเคยเปลี่ยนใหม่อยู่ แต่ว่าจักรนี่บ่เคยซ่อม และควันบ่มีพี่น้องนะ ควันนี่บ่มีเลย 14-15 ปีบ่มีเนาะ นี่สตาร์ทให้เบิ่งทุกคน มารีวิวเบิ่งนำกันพี่น้องนี่ เบิ่งจักรเลยบ่มีควันแตก <laughs> นี่เบิ่งทุกคน นี่เห็นบ่ ควันบ่มีพี่น้อง มาเบิ่งควันนี่บ่มีพอดีเลยนี่ครับ นี่เห็นบ่ รถใช้มา 15 ปีพี่น้อง เบิ่งครับ นี่ ควันบ่มี ควันบ่มีพี่น้อง โอ้ สุดยอดดีๆ ทุกคน นี่ บ่มีควันเลยครับ นี่บ่จักร มาเบิ่งใกล้ๆ เด้อ มาเบิ่งข้างนี้ มาเบิ่งข้างนี้ เห็นบ่ทุกคน จักรนี่หลังนิ่มบ่พี่น้อง เห็นบ่ จักรนี่นิ่มเนาะ เครื่องยังแรงคือเก่าพี่น้องเอ๋ยนะ เครื่องนี่ยังแรงคือเก่า <laughs> ทุกคน ขึ้นค่อยนี่ โอ้ยพี่น้อง ซัดดิดๆ เลยครับ นี่แหละ บอกเลยว่าคนประเทศอื่นเนาะ เขาบ่มักของไทยนะครับพี่น้อง แต่ผมนี่แบบบอกเลยว่าเป็นหยังคนลาวก็คือซื้อของไทยเนาะทุกคน นี่แหละ เห็นบ่ 15 ปีนี่ควันบ่มีพี่น้องเอ๋ยนะ นี่แหละคือเป็นหยังคนลาวคือมักของไทยเนาะ ซูซูกิสแมชทุกคน อาจสิเป็นแบรนด์ของประเทศใดก็บ่ฮู้ครับทุกคน แต่ว่าไทยเขาเจ้าเอานำเข้ามาประกอบอยู่ไทยเนาะทุกคนเนาะ ก็เลยว่าไทยจำหน่ายแหละครับพี่น้องนะ อาจจะเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นหรือของเกาหลีก็บ่ฮู้ทุกคน แต่ว่าไทยเป็นคนประกอบและจำหน่ายอยู่ไทยเนาะ ก็เลยว่าแน่นอนทุกคน ประเทศใดที่เป็นคนประกอบ หรือว่าประเทศใดเป็นคนที่แบบประกอบชิ้นส่วนต่างๆ ก็แม่นประเทศไทยเป็นคนดูแลเนาะ ด้านทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้อง ประกอบอยู่ไทยก็เป็นของไทยนะครับทุกคนเนาะ เพราะว่า คนไทยเป็นคนประกอบชิ้นส่วนทุกอย่างทุกคนนะ ก็ถือว่านี่นะครับ Suzuki Smash พี่น้องยังใส่บ่ทุกคนนะรุ่นเนี้ย ยังใส่อยู่บ่ครับ ผมบอกเลยว่ารุ่นเนี้ย เกือบซ้ำกับอายุคนนะครับ14-15 ปีนี่มัน <laughs> ถ้าเป็นรถรุ่นอื่นเนาะเป็นของจีนนี่ไปแต่เหิงพี่น้องนะแต่ว่ารถไทยนี่ยังอยู่คือเก่าเนาะสภาพอาจสิแบบผุพังแน่พี่น้องแต่ยังโอเคทุกคนมาเดี๋ยวจะพามาเบิ่งใกล้ๆพี่น้องห้องเครื่อง นี่ห้องเครื่องของยังเนาะปีมันนี่ปีไรพี่น้องนะ มูยังมารีวิวรถให้เบิ่งพี่น้องเพราะว่า ปกติก็ ไปถ่ายคลิปนั่นนี่ครับแต่ว่ามื้อนี้ผมอยากให้เบิ่งว่ารถรุ่นเนี่ย พี่น้องยังใส่กันอยู่บ่ครับ เนาะ Suzuki Smash นี่ครับ นี่พี่น้องเอ้ย มันมีรถยังมารีวิวพี่น้องเนี่ยมารีวิวรถ Smash ให้เบิ่ง แต่ก่อนนี่รถรุ่นเนี่ยเป็นที่นิยมครับ นิยมหลายเนาะแบบ ใครมีรถรุ่นนี้คือว่าแบบโอ้เท่นะครับทุกคนนี่15 ปีก่อนพี่น้องฟังเสียงเนาะนี่ติดง่ายครับทุกคนนี่ สตาร์ทติดง่ายเนาะ เสียงนี่แบบ นี่ยังนิ่มครับทุกคนนี่ปึดๆเลย ควันบ่มีจักมิด นี่ อันนี้บ่ได้ซึมดินนะครับแต่เราเติมน้ำมันดินใส่เนาะมันก็เลยแบบ เนี่ยเครื่องเห็นบ่ครับนี่พี่น้อง เบิ้งทุกคนเลย นี่แหละเป็นหยังคนลาวคือมักของไทยเนาะอย่างว่า ทนทานพี่น้อง10 3 14 15 ปีนี่คือเก่าเนาะก็เลยว่านี่แหละเป็นจุดขาย ที่คนลาวมักนี่ทุกคน เห็นบ่ เครื่องเสียงนี่ ควันบ่มีพอดีครับ นะพี่น้อง นี่แหละ ซูซูกิครับ โอเคพี่น้องเอ๋ยเนาะ นี่แหละ จุดหนึ่งก็คือคนลาวมักสินค้าไทยนะครับ ก็เลยว่าพามาเบิ่งรถเนาะ รถเนี่ย15 ปียังคือเก่าพี่น้องเนาะ นี่ครับทุกคน และปุ๋ยนี่ต่อไปนะครับหรือว่าพืชผัก ต่อไปนี่ก็อาจจะสั่งปุ๋ยมานะครับ จะได้เป็นสูตรของประเทศ ส่วนหลายก็จะเป็นของไทยนะครับสูตรเนาะปุ๋ยต่างๆหรือว่าพี่น้องมีสูตรใดที่แนะนำเนาะทุกคนเรื่องปุ๋ยเนาะเนี่ย เรื่องการใส่ปุ๋ยหมากพี่น้องนี่กาแฟเฮากำลังจะเติบโตกำลังสิแบบก็เติบโตหลายแล้วครับพี่น้องนะแต่ว่าหมากมันบ่ค่อยมีเนาะ แต่ว่าอยากมีสูตร ปุ๋ยเนาะ สูตรปุ๋ยแบบใดที่เฮ็ดให้กาแฟเนี่ยมันหมากรกนะครับทุกคนหมากรกหมากหนาเนาะนี่พี่น้องกำลัง ตอนนี้หมากกำลังบานกำลังแบบ เสียหญ้าเนาะครับทุกคนหญ้าบ่มีแล้วตอนนี้เสียหญ้าออกเบิดแล้วเนาะ นี่ครับ ตอนพี่น้องท่านใดเนาะฮู้การเกษตรครับก็แนะนำได้พี่น้องเอ้ย การปลูกการพังเนาะใส่ปุ๋ยสูตรใดถึงจะหมากดี ถึงจะได้รับผลปลูกหลายเนาะก็แนะนำกันได้เนาะพี่น้องเอ้ย เนี่ยไร่กาแฟที่จะดำเนินต่อพี่น้อง ถ้าผมบ่ได้อยู่ก็จะให้พี่ให้น้องเลยแหละครับเป็นคนดูแล รถคันนี้ก็เป็นรถคู่ใจเนาะของผมนี่แหละครับ สมัยเฮียนม.3 ม.4 นี่โอ้ยผู้สาวพี่น้องเอ้ยกรี๊ดเลยคันนี้ ผู้สาวกรี๊ดเลยครับ Suzuki Smash นี่ ถือว่าเป็นรถหนึ่งที่คนลาวแบบมักเนาะ นี่ทุกคน กาแฟเฮากำลัง กาแฟกำลังเริ่มออกหมากครับ ที่ฝั่งนี้พี่น้อง นี่เห็นบ่ มันกาแฟปลูกดั้งเดิมทุกคน หมากก็จะได้เก็บแล้วนะครับ เขาจะเก็บหมากสุกเนาะ เนี่ย แดงแดงเหลืองหมดนะครับ นี่ อีกบ่นานอาจจะได้กลับประเทศไทยพี่น้องเนาะ ก็ใส่เขาจะสานต่อ อู้ ทุกคน สวนนี่กว้างครับ ประมาณ 20 กว่าไร่เนาะ สวนเนี่ย นี่ทุกคน แต่ว่ากาแฟต้นสูงแฮงพี่น้อง อาจจะได้ตัดตอนใหม่ เก็บหมากแล้วเนาะ จะได้ตอนใหม่ เพราะว่ามันสูงหลาย โอ้ กกนี่พี่น้องเอ้ย สูงโพดสูงโพเนาะ <laughs> ว้า พี่น้อง พุ้น สูงฮ้ายกว่าอิหยัง นี่เนาะ กาแฟเฮาบ่ได้รักษาหลายปี กาแฟอาราบิก้านะครับพี่น้อง พันธุ์อาราบิก้า เนี่ย หมากก็เป็นอยู่ครับ แต่ว่าเป็นบ่ดก นี่ครับทุกคนเนาะ โอเคครับพี่น้องครับเนาะ คลิปนี้ก็นี่แหละครับ พามาเบิ่ง Suzuki Smash ของ ซื้อมาแต่ก่อนพี่น้อง 3-4 หมื่นเด้อครับผมทุกคน แต่ก่อนเนาะ 15 ปีหลัง แต่ว่าคุณภาพยังคือเก่า เสียงยังดีคือเก่าเนาะ โอเคครับเนาะ ถึงว่าบักบอยเขมรมันบ่ใช้ครับสินค้าไทย แต่ว่าผมนี่ใช้พี่น้อง มั่นใจ 100% เนาะ ใช้แล้วทนทานทุกคน โอเคครับ บ๊ายบายพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ